ไม่มี
ไม่มี
อะไรนะอะไรนะ
พี่ชายบอกว่าประเด็นร้อนแรงตกใจ
มีอะไร
อ๋อไม่มีอะไร
อ๋อด้วย
อัปเดตเรื่องละครเฉยๆเพราะก่อนหน้านี้สัมภาษณ์พี่ชายไว้ว่าแบบด้วยผลกระทบเรื่องวิกฤตละครตอนเนี้ยละครหลายๆคนหายไปเยอะมากเลยอะไรเงี้ยค่ะเห็นพี่ชายบอกว่าหายไปหลายเรื่องก็เลยอยากจะอัปเดตหน่อยว่าตอนนี้มีละครใหม่เข้ามาหรือยัง
ครับ ไม่มี <laughs> แต่มีมีที่ถ่ายอยู่ตอนนี้เรื่องหนึ่งครับ ก็คือเป็นหนึ่งในเรื่องที่ที่ถ่ายทำอยู่ แต่ก็ คือ แต่ว่ามันมันมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะนะแต่ว่าพอถึงช่วงเวลาเราก็ต้องปรับตัวแล้วก็หาว่า ทางเดินต่อไปมันจะไปอยู่ตรงไหนเท่านั้น
พี่ชายมองว่าวิกฤต
ตอนเนี้ย
ตอนเนี้ยมันมันแค่ไหนหนักแค่ไหนหรือว่ามันมีทางออก
มีทางออกมัน คิดว่ามันจะไปสุดตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะ
อาจจะลากยาวนะแต่ว่า <laughs> อาจจะไม่ได้จบคือทุกทุกคนก็อยากจะให้มันไปต่อให้ได้เพราะฉะนั้นทุกคนก็ยังพยายามที่จะไปด้วย ด้วยสุดความสามารถของทุกๆคนอยู่แล้วแต่เราแค่ยังไม่รู้ว่ามัน จุดหมายปลายทางมันอยู่ตรงไหนหรือคือถ้าเรารู้และจับได้แล้วว่า เป้าหมายเราอยู่ตรงไหนเราก็คงจะ ไปในทิศทางนั้นได้ง่ายขึ้นแต่ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าทิศทางเป้าหมายเราอยู่ตรงไหนเท่านั้นเอง
มันแอบใจหายไหมคะพี่ชายกับยุคที่มันเคยเฟื่องฟูสู่ยุคที่มันแบบสู่การเปลี่ยนแปลง
ใจหายด้วยแต่ในขณะเดียวกันก็เหมือนสัมผัสมาได้สักพักใหญ่แล้วนะครับของใจคือแบบไม่ได้ไม่ได้แค่ช่วงปีที่ผ่านมานะมันคือแบบปีที่แล้ว คืออย่างจะเป็นช่วงที่แบบเยอะละครเยอะๆหลายๆเรื่องอะไรเงี้ยแล้วอยู่ดีๆก็พอเสร็จปั๊บแล้วก็ ค่อยๆเงียบไปเงียบแบบเงียบแปลกๆแล้วก็ทิ้งช่วงมาจนถึงตอนนี้ก็แบบอ๋อโอเคเข้าใจแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น
จากปีจากปีละกี่เรื่องเหลือเท่าไหร่
อย่างตอนที่เยอะๆเลยเนี่ยประมาณแปดเรื่อง
ปีละแปดเรื่อง
ไม่ไม่ไม่ถึงขนาดปีละแปดเรื่อง <laughs> แต่ว่าปีปีนั้นนะแปดเรื่อง
อ๋อปีนั้น
ก่อนหน้านั้นก็อาจจะแบบสามเรื่องสี่เรื่องห้าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือจะแบบอย่างน้อยๆก็มีมีงานที่
เข้ามาตลอด
ต่อเนื่องอยู่ตลอดแต่พอมันขาดช่วงปั๊บก็นึกว่าเออเออทำไมเกิดอะไรขึ้นมันดูเงียบๆไปแล้วมันก็เงียบยาว
เราเองเป็นทั้ง
หัวหน้าครอบครัว
ผู้กำกับเป็นนักแสดง ด้วยความเป็นคนที่รักรักการแสดงตรงเนี้ย
งานอ่า งานนี้
ตกใจแล้วก็ช็อกไหมที่แบบ เกิดอะไรขึ้นกับวงการบันเทิง
ใช่ครับก็คือคงไม่ มันมันมันคงอยู่เหนือการควบคุมจริงๆนะคือแบบตัวอย่างนักแสดงตัวเล็กๆอย่างใจก็คงแบบไม่ได้ไม่ใช่ตัวเล็ก คน <laughs> ก็คงแบบอาจจะยัง ทำอะไรยังทำอะไรไม่ได้เลยแต่ว่าองค์กรใหญ่ๆเองก็ยังเจอผลกระทบหนักก็อาจจะ ต้องต้องต้องช่วยกันนะแต่ว่าต้องต้องช่วยกันในในทุกๆด้านต้องหาทางออกกันต้องหาวิธีที่จะไปต่อได้อย่าง มั่นคงอ่ะเพราะว่าตอนนี้พอพอทุกคนเหมือนไม่ ไม่รู้เป้าหมายปั๊บก็เลย สั่นคลอนนิดนึงอะนะทั้งทั้งทางด้านจิตใจทั้งอะไรต่างๆมันก็จะรู้สึกว่าอ้าว คือไม่เคยคิดเหมือนกันว่าเอ๊ะเราจะต้องเปลี่ยนอาชีพเหรอ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยคือแบบเราทำมาจนแบบเนี้ยยี่สิบสามสิบปีแล้วก็รู้สึกว่าแบบนี่นี่คือทางชีวิตของเราอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบ อาจจะมีสะดุดสำหรับหลายๆคน คนทั้งทั้งวงการนะก็อาจจะต้องช่วยกันหาทางออกต้องช่วยกันผลักดันให้ให้เกิดอะไรขึ้นสักอย่างที่เราจะแบบ กลับมา ทำในสิ่งที่เรารักได้เหมือนเดิม
เมื่อกี้มีคำว่าจะต้องเปลี่ยนอาชีพเหรออะไรเงี้ยความรู้สึกนี้มันมันผุดขึ้นมาเลยใช่ไหมคะ
มันผุดขึ้นมายังไง
โอ้เนี่ยทำขนมขายแล้วนะทุกวัน
อ๋อ
<laughs> คือก็ในในความรู้สึกก็คือแบบ ไม่ไม่ไม่นึกว่าจะ ไม่ได้ทำแล้ว
อืม
แต่ตอนนี้มันเหมือนเป็น อาจจะเป็นน้ำจิ้มหรือเปล่าอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าไม่ไม่รู้อนาคตว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ก็ ก็ใช่ว่าทุกคนก็ต้องเตรียมตัวทุกคนก็ต้อง ต้องแบบ
ปรับตัว
ต้องปรับตัวให้ได้ถ้าถ้ามันไม่มีจริงๆแล้วจะทำยังไงเราก็ต้อง เราก็ต้องไปต่อด้วยด้วยดำเนินชีวิตต่อไปด้วย วิธีที่เราถนัดหรือว่าหาวิธีที่เราทำได้
แต่ช่วงหลังวันนี้พี่ชายก็เน้นทำคอนเทนต์กับพี่นุกกี้
อันนี้เริ่ม
คือ
อันนี้ทำจริงจังหรือว่าแบบมีเป้าหมายยังไงไหมคะ
<laughs> เป้าหมายคือกี้เขาชอบทำ <laughs> นายก็จะเขินๆอยู่ตลอดแต่ว่าพอแบบบางทีกี้เขาชวนแล้วชายก็แบบ บ้างบ้างก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็แบบ
แต่เราเต็มมากเลยนะคะพี่ชาย
ก็ทำแล้วก็ทำให้เต็มที่สิครับ
เราจะไม่เราจะไม่เล่นใช่ไหม
เราจะไม่ทำเล่นๆนะเราจะทำจริงจังเสมอ
คือพี่ชายคะตอนเรามองไหมว่าตอนนั้นถ้าเป็นอาชีพที่สองของเราอะเราจะทำอะไร
เอาจริงๆไม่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 คิดว่าจะ ไม่เคยคิดที่จะหยุดอะไม่ไม่คิดว่าจะ ต้องเปลี่ยนอาชีพไปทำอย่างอื่นคือรู้ว่า มันต้องไปต่อให้ได้แล้วก็เชื่ออย่างนั้นแล้วก็แค่ ช่วยกันนะช่วยกันหาวิธีที่จะไปไปกันต่อให้ได้เท่านั้นเองการทำขนมอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันคือมันคือ passion ของชายอีกอย่างมันคือความสนุกความสุขของชายแล้วมันก็เป็นรายได้ที่แบบมาช่วยที่บ้านได้ด้วยมันก็แบบเออมันก็ดีมันก็ ยังรู้สึกแต่ไม่ไม่ไม่เคยคิดว่าแบบต้องเปลี่ยนอาชีพละต้องไปแล้วคือไม่ไปยังไงใจก็ไม่ไป
พอพองานหายไปเราเครียดบ้างไหมคะเพราะอย่างที่ชายบอกพี่ชายเป็นหัวหน้าครอบครัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แต่ว่า งงมากกว่างงกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นแต่ก็ไม่ไม่ได้เครียดนะครับคิดว่า
ค่ะ
คิดว่ายังไงมันก็ต้อง มันมันขาดไปจากโลกนี้ไม่ได้หรอก
อ่า
ยังไงก็ต้องมีศิลปะแขนงนี้มีความบันเทิงแบบนี้ใน ในอาจจะเป็นแพลตฟอร์มอื่นรูปแบบอื่นหรืออะไรก็แล้วแต่ก็คือก็ยังต้องมีและก็จะยังยึดมั่นที่จะ ทำอาชีพนี้ยังยังเป็นนักแสดงต่อไป
เรามั่นใจว่าจะมีหนทางใช่ไหมคะพี่ชายในการกู้วิกฤตครั้งเนี้ย
มั่นใจครับ ถามพี่บอย <laughs> มีครับต้องมีแน่นอนครับยังไงก็ต้องมีเราแค่ต้องช่วยกันแล้วเราต้องหาหาวิธีให้เจอ
โอเคไหมโอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะพี่
ขอบคุณคร
ขอบคุณนะคะ
ชาย
ับขอบคุณครับ
อินเสิร์ตหน่อยนะคะ